จากเลือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทั้งหลับตื่นมีแต่ความชื่นบาน สมบัติมีแค่อัฐบริขาร เลี้ยงสังขารด้วยอาหาร
นิมนต์นิมนต์
ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ
กราบ พร้อมกัน
ทำขันธาวิปัสสนาทุกแห่งหน รักธรรมวินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะ จากเลือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทาง
ในขณะที่ยกส้นก็ให้รับรู้การยกส้น ขณะย่างไป ก็รู้ ถูกสัมผัสก็รู้
เหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณ
การเดินลักษณะนี้ก็ไม่ฝืนธรรมชาตินะเป็นไปตามธรรมชาติ
แต่หนทาง
การยกส้นก็เป็นธรรมชาติที่เราเดินต้องยกส้น